สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยเซียนซาอูพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาจากอาจารย์เซียนซาอูเนาะค่ะ ก็จะแม่นติดต่อกันยากเฮ็ดยากเด้อ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย คลิปลาวเฮาก็ได้พากันว่าสิลงตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ลงบ่ได้ สัญญาณทางเพิ่นหาลางเที่ยก็เป็นขาดขาดหายหายๆของแอดก็ข้อมูลเต็มผะวะ คือลงยากโพดลาวมื้อนี้บ่แม่นสามตัวสิแตกซะบ่ เอฟ ซี เฮาก็มาเบิ่งมาตามแนวทางของอาจารย์เซียนซาอูเด้อแล้วก็แอดก็สิถามให้ว่าคันสิติดต่ออาจารย์เซียนซาอูสิติดต่อเพิ่นได้จั่งใดแล้วก็อยากเบิ่งแนวทางตัวเลขของเพิ่นก็ให้เข้าไปเบิ่งใน เฟซบุ๊กของเพิ่นเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งในเพจในเฟซของเพิ่นเพิ่นสิลงให้ทุกมื้อเพิ่นสิลงให้ทุกมื้อบ่ว่าสิเป็นลาวสตาร์ลาวพัฒนาฮานอย หรือว่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดอีหยังให้ก็ให้บอกเพิ่นเด้อค่ะ เข้าไป พิมพ์เข้าไปคำว่า อับดุลลาเด้อค่ะ อับดุลลาแต่ว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเด้อชื่อเพิ่นมันสิขึ้น มันสิเป็นรูปภูเขาดอก เพจของเพิ่นน่ะ เฟซของเพิ่นน่ะ มันสิเป็นรูปภูเขา แล้วก็เพจหนึ่งสิขึ้นมีรูปเพิ่นขึ้นจั่งซี้ล่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮ็ดเข้าไปเบิ่งตามเพิ่นเด้อหาเที่ยมันบ่มีเวลาได้เฮ็ดกับแม่น้อยแม่น้อยบ่มีเวลาลงให้เนาะค่ะ ก็ให้ตามอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นมื้อนี้ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมแอดเด้ออาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็รอเฮาอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอู
สวัสดี เอฟ ซี แอดมินสบายดีเนาะอากาศเป็นไดเนาะทางต่างประเทศเพราะว่าเมืองไทยนี่สิดีอยู่เนาะอยู่นี่ฮ้อนฮ้อนอากาศประเทศซาอุดีอาระเบียนี่ร้อนมากเลยร้อนสุดๆเดี๋ยวนี้ก็ร้อนคักเลยเดี๋ยวนี้
ขนาดแต่เช้ายังฮ้อนหลายๆอยู่ติ
ร้อนร้อน อืมบ้านเฮายังบ่เคิงของซาอุดีได้ฮ้อน นี่มันหนาฮ้อนเขาพุ่นละไปฮอดเดือนสิบพุ่นแล้วมันค่อยสิผ่อนลงเดือนเก้าก็สิผ่อนลงดอกค่อยลดลดลงลดลงอ่ะเก้าสิบก็ค่อยลดลงละลดละ
รถนี่สิอยู่จักองศาล่ะ
นี่
อาจารย์
ลดก็สิเหลืออยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้าสามหกสามเจ็ดสามห้านี่ละสามสิบนี่ละ
<laughs> ขนาดรถนี่นี่ติ
แต่ขนาด สามสิบก็แพงแล้วเนาะส่ำใด สามสิบนี่ก็ธรรมดาเด้ บ้านเฮานี่ก็ตายอยู่เด้ปลาขาวน้อย
<laughs>
เอา เอฟ ซี ก็สิโชคสิมันกันเนาะเล่าพัฒนาเนาะแต่ก่อนๆเพิ่นว่าแต่ว่าหลายมื้อมานี่เฮาบ่ได้ลงเนาะ มันก็ถืออยู่ดอก
ค่ะ
ก็ถูกเป็นถูกเป็นโตกลับเด้อ แต่งวดว่ามันออกสุดท้ายที่มีแปดว่ามันบ่ถือดอกถือเลขวิ่ง
ค่ะ
งวดก่อนน่ะมันถืออยู่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่แหละแต่ว่าเฮามันเป็นตัวกลับ
ค่ะ
โดยมากมันสิออกตัวกลับมาเดือนมื้อนี้ก็ย่านตัวกลับอยู่แต่ว่าเฮ็ดสายตรงนั่นละ บ่อยากให้ เอฟ ซี กลับดอก ตรงแล้วแต่ เอฟ ซี สิกลับเอาเนาะ
ค่ะ
เอาเฮามาจดเลขเด่น มาจดเลขเด่นลาวพัฒนา วันที่สิบวันนี้นะครับ
เลข เด่นค่ะ
เอาจดไปพร้อมกันเด้อจับปากกา เอฟ ซี เฮา เอาเด่นแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่สองตัว บนล่างตรงๆกะ สองสี่สองห้าสองหก
สองสี่สองห้าสองหกค่ะ
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่สามห้าสามหก
สี่ห้าสี่หกห้าหก
สี่ห้า สี่หกห้าหก
เออมีอยู่ เข้าสุดกับ เอฟ ซี กับเบิ่งตามเลขเด่นนั่นละเล่นตามเลขเด่นนั่นละ ก็มีบ่กี่หางมัก คันมักเลขตัวใดก็มักสามก็เล่นสามมันก็มีอยู่สามชุด จะมักสี่ก็สิอยู่สี่ชุดจังซี่ ก็ว่าไปมักตัวใดเลขเฮาเลขเด่นมาเกาะเล่น เอาสามตัวจด เก้าสองห้า สี่สองหก เก้าสองห้าสี่สองหก
เก้าสองห้า สี่สองหกค่ะ
เจ็ดสามห้าศูนย์สามหก
เจ็ด สามห้า ศูนย์
ศูนย์
สามหก
สามหก
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขเด่นก็เล่นน้ำในเด้อ เอฟ ซี ก็แตะไปเนี่ยแปดหนึ่งสี่นั่นเพราะว่ามันโดยมากเลขเนี่ยมันมากมันที่กินจ่อๆได้แปดหนึ่งสี่เห็นเด้ มันสิออกแปดสี่หรือว่าหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ตรงๆเด้ บางครั้งมันสิมา สามตัวตรงๆอยู่หันได้สองตัวก็อยู่หมองนี้ละ เพราะว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้แต่ว่ามันมันมีเปอร์เซ็นต์มาได้มาสูง อย่างเลขเด่นเฮานี่ เขาสองตัวบนสองตัวล่างนี่ก็มี
จ้า
เป็นบางครั้งแต่ว่าก็มันก็มาเรื่อยๆอยู่ดอก ตั้งแต่เขาเริ่มเฮ็ดพัฒนา ลาวพัฒนามารอบที่สามนี่ก็เข้ามาอยู่แบบนี้ละ จะมาติดอยู่เลขเด่นนี่ขยันอยู่
ว่าอาจารย์เซียนซาอุบ่ได้ลง
สองตัวบนสองตัวล่างนะ ได้ยินบ่
ค่ะ
เอออย่าลืมเด้อเลขเด่นเฮา กับผสมกันเล่น แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งสี่ยังจะ เทียเกิดมันมาในนี่ครับบอกบ่ออกตัวอาจารย์เจ้าคนจับให้เนาะ
ค่ะ
นี่ละอืม เอาเป็นสิสัตว์จะดอกบัดเดิมเนาะ คัน เอฟ ซี สิติดตามเซียนซาอุก็เข้าไปใน เฟซบุ๊กของอาจารย์เซียนซาอุพิมพ์ว่าอับดุลลาอับดุลลาเด้อ แล้วก็
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษบอกเพิ่นพิมพ์เป็น
ในเพจก็เป็น ที่ภาษาอังกฤษเซียนซาอุพาโซกหรือว่าที่โทรโทรกะเครื่องหมายบวกเก้าหกหก ศูนย์ ห้าสี่สามสาม เจ็ดแปดสามหกสี่ อะไรที่โทร ไอ้โค้ดซาอุดีเขาต้องกดเครื่องหมายบวกปั๊บแล้วก็แต่เก้า หกหก ศูนย์ห้า สี่สามสามเจ็ด แปดสามหกสี่ แต่ว่า กระจดเอาจดเอาแล้วครับที่โทษบางครั้งก็ เอฟ ซี มันจะมีสองอย่าง เขาสิกดมาเลยหมดหรือว่าเขาสิตัดศูนย์ออกกันเสีย เขาแตะเก้าหกหกแล้วก็ตัดศูนย์ออกก็เขาก็มากด ห้าสี่สามสามไปเลยนะจังซั่น เพราะว่าคันมันบ่ติดว่าคันตามบอกไปบ่ติดเขาต้องกดศูนย์ออก โทษต่างประเทศเนาะมันเป็นจังซั่นอยู่ละมั้ง
ค่ะ บ่โทรล่ะ
โค้ดมันก็
บ่โทรล่ะมันเปลียงเงิน
เก้าหกหกกันนะ
<laughs> มันเปลียงเงินเอาเพจเอาเฟซนั่นล่ะ
เออ ผู้คนอยากโทษก็โทษโลดเสียเงินแต่ว่ามันกินมันต้องห่วงเลยมันกินเนี่ย
<laughs>
ท่านโดนแล้วถ้าเขาคุยกันเนี่ยพ่อไปเป็นพันกว่าเลยนี่นี่ ว่าเจียนแต่หัวโทษไปบ้านนี่เข้าเดียวท่านได้ร้อยหนึ่งนี่ แปดร้อยคนนี้
เออ
ว่าพอท่านได้พ่อใครกินน้ำมา ท่านโดนเสียงมันห้องอีกอีกแล้วโอ้ยเบิดแล้วห่างไงว่าสนดอก
<laughs>
โอ้มันกินในบ้านเฮาโทรมาคันเฮาจังลงคลิปคุยกันนี่ ว้าย มันอยู่จะบ่บางสามพันสี่พันนี่ อาจจะคุยกันโดนปันนี่
ค่ะ
เอานี่ละกะ ห้านเล่าพัฒนาเฮามื้อนี้กะมีซ้ำนี่ละ เอฟ ซี กะ พิจารณาเอาเด้อก่อนสิลงทุนกันหลายผู้มักผู้ชอบเฮาไว้ให้เป็นแนวทางเนาะเว้านัวหัวม่วนกันไปซั่นละ
ค่ะ
เห็นบ่ถือก็บ่ได้ว่ากันให้เป็นแนวทาง แต่ว่าที่นี่แน่เลขเด่นก็วิ่งเอาโลด ทางอาจารย์เสียโทษบอกไปนั่นล่ะเลขเด่นเพิ่นสิว่า ไม่ว่าลาวพัฒนาลาวสตาร์ฮาน ฮานอยออมสิน รัฐบาลไทยเลขเด่นนี่นะ เพราะว่า มีเคอีอีหยังของเพิ่นนั่นก็ หุ้นเฮงเสียงมันมีรอบเช้าอยู่สามโมงเช้านี่ละจังว่านี่ก็จะออกแล้ว แล้วก็รอบบ่ายอีก ของ จีนของญี่ปุ่นน่ะนะ ของเกาหลีน่ะนะ เลขหุ้นน่ะนะ
ค่ะ
ก็สิมันออกสองกว่าเด้ สามโมงเช้านี่ก็สิออกก็ได้นี่สามโมงอยู่นี่บ้านเฮาก็ บ่ายโมงแม่ล่ะมันก็จะออกแล้ว
เอาทวน
ไปรอบค่ำ
ทวนตัวเลขให้เพิ่น
เอาทวน เลขเล่าเนาะก็ไปไล่กับมันก็ยาวเด้นี่
ค่ะ
เอาเลขลาวพัฒนาวันที่สิบเดือนแปดหกห้าในเดือนแปดหนึ่งสี่ สองสี่สองห้าสองหก สามสี่สามห้าสามหกสี่ห้าสี่หก ห้าหก สามตัว เก้าสองห้าสี่สองหก เจ็ดสามห้าศูนย์สามหก แต่ว่าอย่าลืมเลขเดือนพร้อมเด้อแปดหนึ่งสี่เจ้า เอฟ ซี เอ้ย เอามีแค่นี้ละเอาท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี เฮา โชคหมานกันมื้อนี้เนาะ อ่ะผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัย
ค่ะ
ที่เว้าไปหรือบ่ถูก หู เอฟ ซี บางคนก็ขอโทษขออภัยเด้อเฮาเว้านัวกันนัวหัวม่วนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
อ่าผู้มักผู้ชอบเนาะผู้คนบ่มักก็ ขอผ่าน สาย มักสายสอบก็มา เอาไว้ให้ห้านำกันเอาขอให้มีโชคมีลาภเด้อ เอฟ ซี ขอให้มันหมานลำๆรวยๆเด้อ เพราะว่ามื้อนี้มื้ออื่นมื้อใดๆก็ขอให้ ได้ทุก มื้อทุกวันเอาโชคดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮามักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้บ่มักก็ผ่านไปเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เฮาก็ลงมาเพื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นชอบเนาะค่ะ ผู้บ่มักบ่ชอบ เฮาก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ คุณขวัญใจไม่รอด ก็อยากติดต่อกับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เข้าไปในเฟซในเพจเพิ่นเด้อพิมพ์คำว่าอับดุลลาคือเพิ่นบอกนั่นละมันก็สิขึ้นโลดอยากเว้าอยากคุยกับเพิ่นก็โทรหาเพิ่นได้คันโทรธรรมดามันเปลืองเงินเนาะค่ะมันอยู่ไกลกันมันเปลืองเงินให้เข้าไปในเฟซในเพจในเฟซนั่นล่ะค่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้สุขีสุขังสตังมีใส่บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากคำว่าทุกข์ว่าจนอย่ามีมาใน เอฟ ซี ของแม่น้อยเซียนซาอุพาโชคแล้วก็มนทการพารวยเด้อสวัสดีค่ะ